สวัสดีช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกรอบหนึ่งที่วัดด่านดู่นะครับ มีโอกาส ได้กลับมาที่นี่อีกรอบหนึ่งก็เนื่องจากว่า มีภารกิจ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก ที่จะถึงนี้ต้องเดินทางไปกับทางวัดนะครับ มีธุระที่จังหวัดนครพนมและมุกดาหารนะครับ บังเอิญว่า จะออกไปธุระข้างนอก แต่ว่าก็ยังไม่สามารถออกไปได้นะครับ เพราะว่าด้านบนนู้น ที่เห็นอยู่ด้านบนนู้นนะครับ รถแมคโครที่ทำถนน เข้ามา ที่วัดเนี่ย มือตักดินนะครับ เกิดชำรุดเสียหายเนื่องจากเจอก้อนหินขนาดใหญ่และเกิดการฉีกขาด ก็เลยต้องจอดซ่อมแล้วก็ เชื่อม มือตัก ให้กลับมาใช้งานได้อีกหนึ่งวันนะครับ รถจอดอยู่ด้านศาลาด้านซ้ายข้างบนนู้นเลยออกมาไม่ได้เพราะว่า รถ ที่มาซ่อมนั้นยังขวางทางลงอยู่นะครับก็เลยถือโอกาส มารายงานความคืบหน้าของวัดด่านดู สักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะเอารถออกไปธุระข้างนอกได้นะครับ เมื่อเช้าที่ผ่านมานี้นะครับตรงบริเวณด้านขอบด้านซ้ายของถนนเนี่ยครับที่เลยไปด้านหน้านู้นนะครับเดิมทีก็จะเป็น ที่ วางของ เจดีย์อัฐิของ ญาติญาติของชาวบ้านผู้ล่วงลับนะครับ ก็เนื่องจากว่า จากกฐินจรที่ผ่านมานะครับแล้วก็งานบวงสรวงแล้วก็งานกฐินสามงานที่ผ่านมานั้น ก็จะเห็นได้ว่ามีญาติธรรมนะครับ ได้เดินทางมาร่วมงานที่นี่ทุกสารทิศ ซึ่งบริเวณที่จอดรถเนี่ย ไม่เพียงพอนะครับเดิมทีเนี่ยที่จอดรถก็จะมีแค่ด้านหน้าศาลา หอฉันข้างล่างนี้แค่จอดได้แค่เต็มที่ก็ประมาณ เจ็ดแปด คันนะครับ ส่วนด้านบนนู้นที่เป็นลานสร้างพระนู้นนะครับพอเอารถขึ้นไปจอดก็ไม่ก็ไม่สะดวกเพราะว่า พิธีกรรมอะไรทั้งหมดที่เวลาที่มีงานก็จะอยู่ข้างบนนู้นนะครับ ก็เลย ทางวัดก็เลยปรึกษากับชาวบ้านนะครับก็เลย เห็นพ้องต้องกันว่า บริเวณนี้นะครับ ตรงที่ ขุดบาดาล ใช้น้ำสำหรับทางวัดเนี่ยนะครับแล้วก็ด้านหน้ากุฏิพญานาคเนี่ย แล้วก็เลยไปถึง มุมบ้านนู้นนะครับบ้านของแม่เฉลียวนะครับแม่เฉลียวได้เสียชีวิตไปแล้ว นะครับก็ควรก็เลย ให้ชาวบ้านเนี่ยมาย้าย เจดีย์ เจดีย์อัฐิของญาติญาติผู้ล่วงลับนะครับไปเรียงรายไว้ฝั่งนู้นเพราะว่าบริเวณทั้งหมดนี้ จะปรับพื้นที่ให้เป็นที่จอดรถให้เพียงพอกับญาติธรรม กับญาติกับญาติธรรมที่จะมาร่วมงานบุญในปีต่อๆไปนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับก็จะเป็น พื้นที่ต่างระดับกันเป็นหลุมบ้างเป็นทางน้ำไหลบ้างนะครับ เป็นโขดหินบ้างปลูกต้นไม้บ้าง ตรงนี้ก็จะปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็เลย มารายงานความคืบหน้าให้เห็นว่าทางวัดจะทำอะไรต่อไปนะครับเนี่ยกองดินครับ เพื่อที่เนี่ยทางน้ำไหล ไหลมาจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำก็จะไหลเซาะผ่านตรงนี้ออกไปนะครับ ส่วนเมรุที่เผาศพชั่วคราวนะครับอันนี้ข้างด้านหน้านี้ ก็จะมีการรื้อถอนออก นะครับซึ่งได้รับการอนุญาตแล้วนะครับ แล้วก็คงจะต้องใช้ดิน หลายคันรถนะครับมาถมพื้นที่แล้วก็เกลี่ยพื้นที่ใหม่ นะครับ โดยรวมแล้วพื้นที่จอดรถบริเวณที่ว่างๆที่รายงานให้เห็นนี้ก็น่าจะรวมๆแล้วน่าจะ น่าจะประมาณ เกือบ น่าจะเกือบ เกือบสามร้อยตารางวา คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ นี่คือ ที่เผาศพชั่วคราวนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใช้งานแล้วล่ะ ต้องมีการรื้อถอนนะครับ ต้องมีการรื้อทิ้งแล้วก็ปรับพื้นที่ ทั้งหมด ที่ตั้งแต่ เนี่ยครับ หลังกุฏิพญานาค ถึงเชิง ตีนเขาบริเวณนี้ แล้วก็เลยไปถึง ฝั่งบ้านของแม่เฉลียวนะครับซึ่งเขตวัดกับ ที่ดินบ้านแม่เฉลียวเนี่ยก็จะอยู่ติดกันซึ่งก็จะเป็นทางน้ำไหลซึ่งเห็นมองเห็นโขดหินนะครับเป็นทางน้ำไหลผ่านตอนเมื่อคืนเนี่ยน้ำก็ จำนวนมากก็ไหลลง จากข้างบนนู้น ผ่านตรงนี้ด้วยนะครับไหลออกได้หลายทาง ก็จะเห็นว่า ชาวบ้านมาได้ย้ายเจดีย์ อัฐิของญาติญาติผู้ล่วงลับ มาไว้บริเวณเดียวกัน กลายเป็นรั้วบ้านของแม่เฉลียวไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เลยเห็นว่า บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับตั้งแต่โขดหินลงมานี่ แล้วก็ดินเนินทั้งหมดที่เป็นเนินต่างระดับกันนะครับก็จะมีการเกลี่ยพื้นที่ใหม่ เพื่อที่จะให้สามารถทำเป็นที่จอดรถได้นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้สัมภาษณ์คิดว่าคืนนี้ นะครับหลังจากเสร็จธุระแล้วก็ช่างลง หน้างานสร้างพระแล้ว อาจจะได้ไปแซวแซวเจ้าของบ้านนิดนึงว่ามีกำแพงบ้าน ใหม่แบบนี้รู้สึกยังไงบ้างนะครับ อันนี้ของวัดครับเจ้าของวัดแท้จริง ใครวิ่งเข้าใครขับผ่านเข้าผ่านออก เห่าเป็นยามเฝ้าบ้านให้อย่างดีนะครับ ก็คิดว่าถ้ามีกำลังนะครับทางวัดก็คงจะ มีอะไรที่ต้องพัฒนา และปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเดิมทีวัดแห่งนี้ ไม่ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์มาค่อนข้างที่จะยาวนานหลายสิบปีนะครับ ซึ่งถนนหนทางที่ทางเข้าเข้า วัดเนี่ย เดิมทีเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับก็เพิ่งจะมาเริ่ม ขยับขยายในปีนี้นะครับแล้วก็ ในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่สร้างโรงครัวเสร็จ นะครับจนมาถึงป่านนี้ทางวัด ยังไม่ได้หยุดเลยนะครับ สร้างโรงครัวเสร็จ มาต่อเติมศาลาบนศาลาล่างนะครับ แล้วก็มีงานบุญกฐิน แล้วก็มีการ สร้างพระแล้วก็บวงสรวง แล้วก็มาขยับขยายถนนแล้วก็จะมาทำที่จอดรถเนี่ยครับปีสองปีเนี่ยก็ อยู่อย่างนี้ตลอดนะครับก็แต่ก็เป็น ข้อดีนะครับให้ บ้านเล็กๆแห่งนี้นะครับ สามสิบสี่สิบ หลังคาเรือนเนี่ยได้มีการพัฒนาแล้วก็ มี พระใหญ่ จะสร้างเสร็จนะครับไว้สักการะบูชากราบไหว้ของคนที่นี่นะครับ มาที่นี่บ่อยจนรู้สึกว่าเป็นคนที่นี่แล้วนะครับ ถึงจะ เดิมทีเป็นคนต่างถิ่น ไม่ใช่พื้นเพแถวนี้นะครับ แต่ก็มาที่นี่ ได้ สี่ห้าปีแล้วนะครับ จนรู้สึกคุ้นเคยแล้วก็ ชาวบ้านที่นี่ก็ให้การต้อนรับดี จนกลายเป็นลูกหลานของคนที่นี่ไปแล้วไกลๆนะครับ ก็ขออนุญาต รายงานความคืบหน้า ว่าตอนนี้ทางวัด ได้ทำอะไรบ้างแล้วและจะทำอะไรต่อไป ในช่วงที่รอให้รถสองคันนั้นขยับ เพื่อที่จะเอารถออก นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูนิดนึงก็เลยถือโอกาสมารายงานความคืบหน้าให้ทราบ นะครับ ก็ขอจบคร่าวๆการรายงานความคืบหน้าของวัดด่านดู่ในวันนี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ